เราก็รู้สึกเสียดายอยู่ครับ มันมีคำถามมาตั้งแต่3ขวบ4ขวบจนถึง8ขวบครับว่าพ่อไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีพ่ออะไรอย่างเงี้ย แม่กลับมาที่กาฬสินธุ์ตอนผมอายุ8ขวบพอดี8ขวบแม่ก็เห็นผมโตแล้วแล้วเขาก็ติดต่อไปหาพ่อ อยู่ที่มุกดาหารเขาก็ติดต่อไปว่าอยากมาหาลูกไหมลูกโตแล้วนะเพราะว่าเขาเริ่มมั่นใจแล้วครับว่าหน้าผมนี่แบบ เหมือนคนนั้นไม่ใช่คนทหาร
อ๋อ
แล้วพ่อก็มาที่กาฬสินธุ์มาหาผมตอนอายุ8ขวบเขาก็มารอตั้งนาน จนค่ำอะครับแล้วแต่ว่าผมก็ยังไม่กลับเพราะว่าวันนั้นมันมีต้นกล้วยที่เกิดออกมาเป็นพญานาคครับที่ต่างจังหวัดเขาจะ
แล้วพี่ไปไหนวันนั้นอะ โอ้
แห่กันไปดูเยอะๆผมก็เป็นหนึ่งในนั้นไปกับ เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับไปต่างอำเภอประมาณ10
อืมๆๆ
กว่ากิโล <coughs> ก็ไปดูต้นกล้วยที่โตออกมาเป็นพญานาคก็กลับมาไม่ทันพ่อก็ไม่ได้เจอกันเลยแล้วพ่อก็กลับไปหลังจาก8ขวบนั้นก็
อา
ไม่มีวี่แววไม่ได้ติดตามไม่ได้ติดต่ออะไรเลยครับ
เหรอ
เราก็รู้สึกเสียดายอยู่ครับ มันมีคำถามมาตั้งแต่3ขวบ4ขวบจนถึง8ขวบครับว่าพ่อไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีพ่ออะไรอย่างเงี้ย มันมีคำถามมาตั้งแต่3ขวบ4ขวบจนถึง8ขวบครับว่าพ่อไปไหนไม่มีพ่ออะไร
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้